ITCORNER.
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วงของ IT Tip จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน IT วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เชิญไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ กลับมาพบกับ IT Tip กันอีกเช่นเคยค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงชื่นชอบการถ่ายรูปสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปบุคคล สถานที่ หรือสัตว์เลี้ยง มาเก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึก หรือเป็นงานอดิเรก วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการใส่กรอบรูป ลงไปในรูปเพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับรูปสวยๆใบโปรดของเรากันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 สร้างกรอบรูปลงไปบนจุดที่ต้องการโฟกัส เปิดภาพขึ้นมา โดยเลือกรูปที่มีการโพสท่าสวยๆ หรือรูปที่ต้องการตกแต่งขึ้นมาค่ะ ในที่นี้จะขอเลือกรูปที่เป็นนางแบบมอเตอร์โชว์ยืนโพสท่าสวยๆอยู่ข้างรถสปอร์ตคันหรูค่ะ จากนั้นสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา1 layer แล้วเลือก Marquee Tool แบบสี่เหลี่ยมค่ะ ทำการ Selection ลงไปในรูป ตรงบริเวณที่เราต้องการจะทำเป็นกรอบค่ะ กด Alternate Delete เพื่อเทสีลงไปใน Selection ค่ะ ใส่สีอะไรก็ได้ ในที่นี้ขอเลือกเป็นสีดำ เสร็จแล้วกด Ctrl D เพื่อยกเลิก Selection ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 Add a Layer Style ให้กรอบรูปค่ะ กดตัว F ด้านล่างหน้าต่าง Layer หรือดับเบิลคลิกที่ Layer 1 แล้วเลือก Stroke ปรับตำแหน่งของเส้นกรอบให้อยู่ด้านใน โดยปรับ Position เป็น Inside ปรับไซส์ให้เส้นของกรอบเล็ก หรือใหญ่ตามต้องการค่ะ ในที่นี้ขอเลือกเป็น 7 พิกเซล เลือกสีเส้นเป็นสีขาว หรือสีอื่นตามต้องการค่ะ จากนั้นไปที่ Drop Shadow เพื่อเพิ่มมิติให้กรอบดูลอยขึ้นมาเล็กน้อย โดยวิธีการคือ ปรับค่าองศาของเงาลงไปตามต้องการ ในที่นี้ปรับเป็น 136 ปรับระยะของเงาจากกรอบรูปโดยปรับเป็น 3 ปรับขนาดของเงา โดยในที่นี้ปรับเป็น 5 ค่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คุณผู้ชมสามารถปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ลบสีในกรอบออกและหมุน โดยปรับค่า Fill ของเลเยอร์นี้ให้เป็น 0% ค่ะ บริเวณตรงกลางกรอบรูปก็จะโปร่งใส จากนั้นกด Ctrl T หรือไปที่ Edit Free Transform จากนั้นทำการหมุนรูปหรือปรับขนาดกรอบตามต้องการ แล้วกด Enter เพื่อตกลงการปรับขนาดค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ทำจุดโฟกัสให้เด่นขึ้นมาจากรูป กด Ctrl ค้าง และคลิกที่ Layer 1 เพื่อโหลด Selection ค่ะ จากนั้นกด Ctrl Shift I หรือไปที่ Select Invert เพื่อกลับ Selection แล้วคลิกที่ Layer Background ไปยังเมนู Filter Blur Gaussian Blur ปรับค่าให้ฉากหลังเบลอตามต้องการ ในที่นี้จะปรับเป็น 2.0 พิกเซลค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนการทำโฟกัสภาพด้วยการใส่กรอบรูป แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะปรับสีของฉากหลังให้เป็นโทนสีอุ่นๆ เพิ่มความสวยงามให้กับรูป ให้ไปที่ Image Adjustment Photo Filter โดยปรับค่าฟิลเตอร์เป็น Warming Filter และปรับความเข้มของสีเป็น 50% และกดโอเคค่ะ หรือจะปรับตามความต้องการก็ได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม กับเทคนิคที่ IT Tip นำมาแนะนำกันในวันนี้ สำหรับครั้งต่อไปจะเป็นเทคนิคอะไรนั้น ต้องคอยติดตามชมกันให้ได้นะคะ รับรองว่าจะต้องถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ